สวัสดีค่ะ กินข้าว ได้ฝักเพกา มากับ ลวกผักจิ้มเจียวปลาร้าก่อนนั่งพุ่นละนั่งพุ่นละ
แม่แซด เอากะปิละเด้
โค้งไก่ทอดแนทชอบไร
บ่ให้กินน้ำจ้ะ
เห็นสตอแต่ไม่ได้ซื้อมามันบ่อยาก มันอย่างนั้นมันเนี่ย
ลืมปิดไฟ
หิว หิวหลายนะ
ข้าจะคือพอความสะอาดกระทะ
ว้ายอย่าว่าเนี่ยเห็นอาหารในจานฮะนะ
ทอดไข่สวยบ่ แม่บอกให้บ่
บ่
มันว่นบ่อยากกินของฝันอีหรือเดียว นั่นอ่ะ พรุ่งนี้จะไปแมคโคร
ให้ชื่อในย่างให้แบบนั้น
อีอย่างยากอีก ก็จะกินอันหมูกระทะไม่เหรอ
ก็ชิลายย่าง
หิวเขา
หนูคือพากันเฮ็ดน้ำส้มปั่น
เอาเจ้าของไปเสนออย่างกันล่ะ
อ้อมไม่ได้เสนอมันคิดกันเอง
เจ้าของคือบ่เสนอเนี่ย
มันบ่มีไผอยากเอามันเลย ไอ้บักวันบักนาวปั่นมันว่ามันเปรี้ยว บ่เปรี้ยวเลย
แอปเปิ้ลยังเสีย น้ำ มะพร้าวนี่ไหม หาแนวขวางที่มันอันหายากหาบัดทีนี้แพงบัดนี้
ข้าวโพดปั่นมันจะเป็นยังไงอ่ะ แม่
ว้าว ถ่าย ให้มันแน่ ด่ามันแน่อย่าให้มันเฮ็ด มันบ่แม่น
ถ้าสาวรสปั่นก็แซ่บเลย
เซฟอยู่
เปรี้ยว
เราก็คือหยัง
มันบักกระทกโลกเนี่ย
อ้วน นั่นละทะฝนบอกแน่คนอีสานบ่รู้จักสาวรส
ให้เอามาเป็นรสของอีออนมากิน ของอ้อนอ้อน
รู้จักไป
พลังของเขาอันหนึ่งเท่ากับแลกชีวิตไปครึ่งหนึ่ง เพราะมันยังบ่ปีนต้นไม้บ่เป็น
อืม
ถ้าปีนได้ดิถ้าต้นแบบ ต่ำๆหรือมันใหญ่ๆใหญ่ๆสูงๆ ถ้ากินไม่ได้มันย่านมันรับน้ำหนักมันมาอยู่แล้วก็พาโคม
น้องเอ้ย คนไทย ได้คนดูแลประเทศไทยคนใหม่แล้ว รุ่นว่าสันบัดทีนี้สิเบิ่งดู เขาสิเฮ็ดกันจั่งใดเรื่องแรกก็อยากให้เขาแก้ปัญหาเรื่องปากท้อง ชาวบ้านก่อนนี่แหละของแพงแพง บักพร้าว ลูกละ25ขึ้นมาลูกละ40โอ้ยว่ะ ตายตาย
ว่าอยู่คือได้หน่วยเดียว
น้ำผักคะน้ากำละ10 บาทเดี๋ยวนี้กำละ10 บาทนับต้นได้สองต้นแม่
อร่อยมาก มันส้มหน่วยเท่าไหร่
บ่จัก
อร่อย
พวกเนื้อหมูเนื้อไก่ยังไม่แพงเท่าผักเลยพี่น้องช่วงนี้ผักแพง ฝนก็มืดมาแล้วไปเก็บไปดูผ้าด้วยฝนแม่ซักผ้าค่ะ
โอเค น้องมันกินแล้วก่อน
พวกเนื้อผักเนื้อไก่เนื้อหมูน่ะถูกแต่ว่าผักนี่แพงแพงกำละ20 บาทนี่นับต้นเอาอีหยังมาฮื้อๆอยู่ฮะ
เย้ลมมาฝนจะตกเลย
ฝนจะตกแล้ว ยาจังไหนมันมืดมาแล้วนี่แม่
อย่าตก เดี๋ยวไฟกระดับอีก
เอ้า คือว่าสั่นฝน ตีแขวได้ปะเนี่ย
เขาแห้งยังไม่ได้เอาน้ำใส่กับคู่อยู่
เอาขึ้นมาใส่
ลืม
นั่นไปใส่ไหม ใส่ทั้งอยู่
ไปใช่ไหมใช่
กินอยู่
มันก็กินอยู่
น้อง กินแล้วก่อนเขาไปใส่ก็ได้ดอก ว่า ก็อย่าหาแช่งให้ไฟดับแม่สัว
เอาเตรียมใบไงกันไว้ดีกว่าแก้
บอกผู้ใดที่ศูนย์คนข้างในหัน แล้วน้องก็ อีหยังหันน่ะบันเนี่ย
ว่ายังไม่ได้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 
เลนก็มิง
When I come with a little bit of food, big, big problem. Yeah? Look what she has in her plate over there.
Orange.
เออออเลน
เอ้ยแบนดาริน
แมนดารินไม่
I'm not talking about you, I'm talking about your mom.
กินบักสมธรรมดาโลกประจำแม่เบิร์มันกิน
กินดีๆโอ้มืดแล้วบ่เห็นอีหยังแล้วบัดนี้
What?
เห็น
เห็นหยังล่ะ
แกนแดงนั่งกินข้าวอยู่หั่นเด็ก
ข้าวฝน
เนี่ย
ทุกกวนแท้
ก็ได้แล้วนั่งกินข้าวอยู่ห้องไปเห็นอยู่
ว้าวบ่หยุดปากหยุดคำจอเลาะจอแหละอยู่แลนก็มิง
เอ้าคือบ่เห็นน้ำฝนในกล่อง
Yeah.
พี่น้อง เอาไปเลี้ยงแน่
Be careful they hot.
เอานั่น
Is that?
ขึ้นมาแม่
You can eat
เอาไปเลี้ยงแน่พี่น้อง ยิ้มตาแตกกระบัด ว้าวโจรอเจเลยอยู่นี่แหละ
My cheese.
บักส้มกินแบบใหม่
โอ้ย โอ้ยหมอ
แม่ถ้ามันเอาบักม่วงไปปั่นมันได้ปะ บักม่วงส้มอ่ะ
ฝนที่ปล่อยให้กินเขาบ่ฝน
ให้ได้
บ่ค่อยกิน
มันจะแซ่บปะ อืมอร่อย
What is this mushroom? Brown mushroom.
Palang mushroom.
ชอบกิน
ฝรั่งมาลุมองุ่น
Normally they're white, but when you cook them, they change to brown.
บ่แซ่บดอก
อืม คิดมาคนละครึ่งบ่
Can do that.
อาจารย์เอาน้ำใส่ถังให้เด้อ
อิ่มจังเลย ฮะ
เอาน้ำใส่ถัง
ไม่จะไปอาบน้ำมันเนี่ย
เราใส่ทางบ้านเยอะ
ฮะ
เนาะมาเตือมันอันนั่นน่ะ
ถ้าบ่มีหน้าก็บ่
ได้อาบคนละขันเด้
แต่บ่มีก็บ่ต้องให้ผลมันอาบแล้วให้มันดองเอา นอนผู้เดียวดอก
บ้า อาบคนละขัน แล้ว โจกแล้วก็แล้ว แล้วก็คนถัดไป ค่อยไปอาบตอนอีกที่ตอน เช้า
Man, she can talk. Who daughter?
แล้วสวย มะ
Somebody early say my stepdaughter.
Yeah. You daughter. <laughs> Mama, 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 mama. How I can enjoy food? She never shut up.
ไม่ได้กินเยอะนะ เอาวะ
ยัง
<laughs> เอาข้าวคือบังชมอะแล้วบีบน้ำให้
โอ้
สมแคบมาก
Go bully that you know. I want see what you got.
บอมอยากได้ตีนเขาแดง
She can't.
Why?
She don't speak English.
มัน someone to bully that you know. Go closer.
เราสวยไหม
ยัง ดู <laughs>
She come and bully me. I not buy present tomorrow.
ค่ะ
หัน ชีสามารถนะ
Hmm?
She smart นะ I know why.
What you say?
She say there you go mean I told you.
ไม่ใช่อยากให้มันทำ
<laughs> บ่ฮู้แม่งบ่ฮู้ก็ยังว่าเขายังบ่ซื้อ
หมายถึงแม่นะ
ฝนสิอดทนรอมาอื่นได้บ่ฝนกินดีๆกินให้หมด
บายบาย เบิร์ด มันก็แค่แทะเหมือนอยากกินบักม่วง
โอ้ยนั่นเด้อไอ้ถ้าว่าจะเฮ็ดงานส่งครูแต่บ่จำเป็นต้องเฮ็ด
โอ้ย
ในมื้อเร็วๆนี้คือคุณครูให้ถ่ายอาหารที่เจ้าของเฮ็ดเป็นประจำวันน่ะแต่ต้องเป็นอาหารครบห้าหมู่อะแบบมีทุกอย่างอะ แล้วก็ถ่าย ก็ส่งครู แม่ว่างอาจจะเฮ็ดเป็นวัน
Hey.
เดี๋ยวชีโต๊ะก่อนเดี๋ยว
เสาร์อาทิตย์จันทร์หรือวันไหนก็ได้วันหนึ่งขอให้มันแบบมันครบถ้วนอะแล้วก็ถ่ายส่งครูจะได้คะแนนเต็ม
เพื่อเดียวบ่
ท้าย
อาหารครบห้าโอ๊ย
วันละหมูเราไปตัดต่อดิ
หมูไก่ของหวานผัก ข้าว
นี่คือบอกว่าถ่ายโค้งไก่ว่างหัน
กินเยอะใช่ปะ
มันมีของหวานไง
เอาก็เอาทีละอย่างเอาทีละอย่างไหม
นี่เด้ แล้วก็ค่อยไปตัดต่อ
ไม่ เหมือนประมาณแบบว่ากินพร้อมกันอะเดี๋ยวบ่เป็นหยังบ่ต้องเอาของหวานแค่มีเอาบักส้มวางไว้นั่นก็ได้ดอก
โค้งไก่
ท้ายเลยท้ายเลย
มันจังไดดอก
ผัก
Cannot have Simba.
อันนี้
ไปรถวันอันแม่กับเขาให้สิทายดอก
She said she need to send homework for teacher about fruit.
Hmm?
She said she need to send the homework for teacher about food. Food mean vegetable, chicken, pork,
Mm-hmm.
and fruit and sweet like this, yeah. I said, why you not take? <laughs>
Take a picture of the cake in the oven.
เออ นั่น เด้
Send me.
ของหวานไหม อีเหรียญตัวพ่อของพ่อจักชิ้นจังสิอันนี้ก็โชว์จังเลยอันส้มลูกเดียวเพื่อนนี่
หยัง
Hey, Amanda.
เยอะใจ
If tomorrow you not see your cake in the fridge, you have to buy another one when you go to the school.
Why?
Huh? What's wrong with you?
She said she buy not her money, she money.
Huh? And?
เขาshe say อยู่หันแล้ว ก็ she cry and then mean she no have money นะ You eat and what you think?
No? Not my problem.
หากวนลูกเงินคอย
When I bake a cake
อือฮึ
and she tried to have a piece, I'm going to say, my money.
อ่า
I bake with my money.
เนี่ย
Hmm? You think it's good?
Well, good. Careful finger. หืม
อร่อยมาก
ที่ตัดต่อไปใส่ Where you going?
Watch series.
Huh? Why you not stay long with me? I miss you.
The wind too strong. I miss you too.
<laughs>
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ Why?
ย่างไปก้าวเดียวก็เจอกันละ
แล้วคิดถึงบ่ได้บ่เป็นอย่าง
ขี่มาโพนีซิมบ้าไปก็แล้วล่ะ
อะไรอะไรนะเลี่ยนความหวานเหรอ พี่น้องฟังฝน
บักส้มมนแทบกว่าเอ้าบักส้มมน
พี่น้องเบิ้งลูกสาวยังสวยเลี่ยนความหวานบ่น้องฝนเนี่ยกวนดีๆพี่น้องพวกใดอุปการะไปเลี้ยงดูไหมว้าวก็เก่งเมื่อไหร่มันสิเบิดส้มลูกเดียวหัน
บ้าหรอกเดี๋ยวจะเปลือกแล้ววันนี้กิน
ไปเก็บเปลือกทิ่มพ่อพูดไปเลย
มันเบิร์ด
เถียงหลายมื้อนี่นอนพื้นแต้ๆเด้อหัวตัว
แสบมากเลย
ลุกขึ้นแม่
เนี่ย
ทาย
เราอาบน้ำอยู่
ที่อาบอหย่างบริทันล้างจานอยู่แม่เด้อ พวกน่ะแลดำไปเบิดหรอ
เมื่อน้องไปซอยดาวมาหายเด้อ
ดาว
โรงเรียนมีกิจกรรมซอยดาวด้วย
โรงเรียนอันนี้มีกิจกรรมหลายเนาะ
วันวิทยาศาสตร์เนาะวันเกิดน้องวันนี้แหละ เอาของขวัญมาให้คุณหนคนละสิ้น
เดี๋ยวก่อนนั่นเดี๋ยวก่อนนี่ ลูกอาบน้ำยังไปกวนลูกอยู่
มาโรงเรียนเราได้นะไม่เสียค่าเทอมเพราะว่าแม่เสียให้
พ่อมาลูกใครเสียหาย
แน่
บอกแล้ว
ไม่ได้ แน่
เออ บอกว่าแม่เสียหายจังได
มีกิจกรรมหลายอย่างมากเลย แต่ว่าเสียอย่างเดียว
พูดหลายโพด
พ่อแม่ โรงเรียนเราแต่คนหน้าตาดีเกินไป
น้ำ <coughs> น้ำ ไปเอาน้ำโอ้ตายติดว่าค่ะ หน้าตาดีปะเนาะ โอ้หน้าตาดี เฮ้ยผู้ใดมีลูกมีหลานเหยียดบอกอย่าเอาจังสี่เด้อ พอละ พอมันได้จังไดโรงเรียนเฮาเสียอย่างเดียวมีแต่คนหน้าตาดีเพิ่นว่าซ่าน บด บดดูหัน
เนี่ย
โอ้ย
แต่ว่ามันสวยกว่า
พ่น ยอม
แต่ว่าเสียอย่างเดียวเราเตี้ยนะสิเขามองไม่เห็น
เออ สิฆ่ายุงนี่สิฆ่าคนละวะเสียงจีนะ
ปืด
โอ้ยน่า
นั่งเก็บผ้ามืออื่นเนาะ ผ้ามันยังบ่ค่อยแห้งเลย
ไปดูแล้วบ่
ว่าเล่นอยู่หลังบ้านตอนนั้นน่ะ มันไม่ได้เก็บเลย
I can hear. I talk. I say to Amanda, you wanna kill Makito แล้ว you wanna kill why? นั่น นิสัย You hear what daughter you say? You no, I say you not hear what the daughter you say.
ฮะ You wanna know what she said, daughter you? This she said my school perfect anything, yeah, and that play for me school, yeah, and the one thing really perfect because have the really girl beautiful. The one number one her. <laughs>
แต่เมื่ออื่นเขามียางใส่สุดซีรีส์ซีไออะไรนะรีไซเคิลแล้วมูมันบอกว่าไม่ได้กันลองใส่รองเท้าส้นสูงแล้วก็เดินเลย
ปลาคาบพื้น
แล้วมันยาว7 นิ้วอะแล้วมันยางเลยอะ นี่
ไปฝนไปแล้วเป็นโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีนะอย่า
แบบ อะไรแบบว่า สวัสดีค่ะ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 